ว่า มี หลังคาสวยเนาะ
ใช่ สองหลังเลยเนาะ
หลังนี้ ก็สวย
เออ
หลังนี้ก็สวย
เออสองหลังเลย
อย่าบอกว่าของ cnroof นะ
ใช่ค่ะทำทีเดียวสองหลังเลย
ดูโอเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาถือว่าเป็นงานที่สวยเลย สวัสดีครับทุกคนครับ เดินตามกันมานานแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เราอยู่กันที่ไหนอย่างไรครับ
หมู่บ้านอีโคเฮาส์ลำลูกกาวงแหวน
อีโคเฮาส์ลำลูกกาวงแหวนวันนี้พามาดูอะไรเนี่ย
พามาดูโครงหลังคาแพ็กเกจคู่สองหลังติดเลย
ทำไม โอ้โหหลังคาแบบดูโอเลยนะสองหลังเลย
ค่ะ
นะครับอ่ะใครที่อยากจะได้ผลงานหลังคาก็ติดตามกันไปแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีเปิดพื้นที่เนาะพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นปทุมเองนครนายกอยุธยาและมีในกรุงเทพที่เป็นอะไรอีกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุขสวัสดิ์พระรามสอง
สุขสวัสดิ์พระรามสอง
แล้วก็บางบอนนะครับอ่ะใครที่อยู่ที่ไหนอย่างไรอยากจะทำหลังคาส่งมาก่อน
บางบอน ค่ะ ส่ง location เพื่อเช็คเขตพื้นที่รับงานอีกทีหนึ่งค่ะ
ก็คือ ID Line ของเรา
ค่ะ ID Line จะเป็น
แอด
@cnroof ค่ะ
ตึ้งดึงตึ้งดึงเด้งตลอดเลยตึ้งดึงตึ้งดึงก็ส่งมาแล้วกันนะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราพาไปชมกับหลังนี้ครับกับงานคุณภาพจาก cnroof ครับไปไปไป
ค่ะ
ใหญ่ดี สวยด้วย เอาละครับคุณนกครับเข้ามาสู่ภายใต้โครงสร้างของหลังคาแล้วขอทราบวัสดุของบ้านหลังนี้นิดนึง
หลังนี้ใช้แผ่นหลังคาเป็นไวนิลท้องเรียบค่ะ
ซึ่งแผ่นไวนิลท้องเรียบของเรานั้นได้ผ่านมาตรฐานมอก.
ใช่ค่ะ
นะครับก็เรียกว่าผลิตเท่ากันทุกแผ่นแน่นอน
ค่ะ
คุณนกครับกับไวนิลท้องเรียบเนี่ย เราทราบข้อดีกันแล้วคราวนี้มีคนที่ถามมาใน YouTube ครับเรื่องอายุการใช้งานของเขาครับ
อายุการใช้งานนะคะถ้าใช้กันแดดกันฝนปกติเนี้ยอยู่ได้10-15 ปี
10 ถึง 15 ปีเลยนะ
ใช่ เว้นแต่ว่าบางหลังมีการทาสีตัวบ้านมีนั่งร้านหรือว่ามีช่างอื่นที่อาจจะต้องขึ้นไปเดินไปเหยียบหรือมีอุปกรณ์ที่จะไปกดทับอะไรตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งานอีกทีหนึ่งว่ามันจะเกิดอะไรไหมค่ะแต่ถ้าเป็นโครงหลังคากันสาดเนี่ยกันแดดกันฝนเนี่ย
10 ถึง 15 ปีไปเลย
15 ปีชิวๆเลยค่ะ
นะครับโอ้โหอยู่ยาวๆเลยนะ
ค่ะ
แล้วต่อไปครับอีกคำถามหนึ่งที่เขาถามมาครับมันจะกรอบและเหลืองไหม
ไม่ค่ะ
ไม่กรอบและไม่เหลืองนะครับมันไม่กรอบและไม่เหลืองนะครับก็คือแผ่นที่เราเลือกใช้เนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ
UPVC มาตรฐาน
ใช่เป็น
นะครับมาตรฐาน
UPVC เกรดดีซึ่งเอามาอยู่ใน
ใช่
เนื้อผลิตภัณฑ์ค่ะ
เพราะมีคนชอบถามว่าเอ้ยในแผ่นขาวมันจะเหลืองมันจะกรอบไหมมันไม่นะครับเพราะว่าเราก็ไปดูมาหลายๆบ้านแล้วที่ทำมานานๆนะ
ค่ะ
เราก็ยังไม่เห็นมันจะเหลืองเลยเหลือกรอบเลย
ค่ะ
นะครับมาในดูในส่วนของโครงสร้างนี้ดีกว่านะครับ พื้นที่ทั้งหมด
พื้นที่ตรงนี้ทำเป็นรูปตัว L นะคะโรงรถบวกหน้าบ้านอยู่ที่ประมาณคร่าวๆ20 ตารางเมตร
20 ตารางเมตรนะครับมีเพิ่มอะไรไหมฮะที่นี่
ค่ะ เพิ่มเสาเข็ม หกเหลี่ยม6 เมตร2หลุมเสาแต่ง2ต้น
ใช้เสา อ๋อเสาเข็มหกเหลี่ยมก็ยาวที่สุดลึกที่สุดของหกเหลี่ยม
ค่ะ ค่ะ
นะครับกับเสาแต่ง2ต้นแบบนี้นะครับแล้วก็
ใช่
เน้นย้ำอีกที กับปูนหุ้มหัวเสา
ปูนหุ้มหัวเสา
ใช่ไหมครับเสาแต่งเนี่ยต้องมีปูนหุ้มหัวเสาหรือเสาปกติเราก็ต้องมีปูนหุ้มหัวเสา
มีทุกต้นเพราะว่าเป็นโครงสร้างเหล็กที่อยู่ติดกับพื้นดิน
มีทุกต้น นี่แหละพอมันอยู่กับพื้นดิน
ควรที่จะกันในเรื่องของความชื้นและน้ำโดยตรง
ทุกคนเห็นไหม ใช่ไหมฮะดินเนี่ยมันมีความชื้น
ใช่
มันก็จะมีไอน้ำมาเกาะกับเหล็กได้ใช่ไหมครับพอมีตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็ปกป้องได้ละหนึ่งชั้น
ใช่ มันทำให้เหล็กเย็นแล้วเกิดไอน้ำด้วยตัวเขาเองอะค่ะมันก็จะทำให้เกิดสนิมง่ายกว่า
อืม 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 เพราะว่าผมเคยเห็นนะบางบ้านไม่มีตรงเนี้ยจะไปก่อนเลย
ไม่มีจะไปเร็วประมาณปีอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นเริ่มเห็นผล
เนาะไปเร็ว ครับ ครับบางทีอย่าลืมนะเพื่อนๆบางทีเราล้างพื้นล้างอะไรอย่างเงี้ยนะน้ำมัน่ไหลมาโดนตรงนี้มากองอยู่แถวเนี้ยอย่างน้อยก็มีปูนติดไว้หน่อยก็ยังดี
ใช ค่ะเหมือนยกระดับให้เหล็กเขาอยู่สูงขึ้นมาอีกนิดนึง
นะครับอันนี้ ใช่นะครับส่วนท่อน้ำทิ้งครับเหมือนเดิม
ท่อ PVC 2.5 2 นิ้วครึ่ง
เห็นไหม รางน้ำเรา
รางน้ำสแตนเลส6 นิ้ว
นี่ใหญ่เลย
ค่ะ
ใหญ่แน่นอนคราวนี้ มีอีกส่วนหนึ่งที่อยากให้ดูตรงนี้ที่คุณนกบอกว่าตรงนี้เป็นเทเรสรูปเหมือน
ช่วงกันสาด
ตัว
terrace หน้าบ้าน
กันสาดเทเรสหน้าบ้านเนี่ยฮะเดี๋ยวนี้บ้านสมัยใหม่เนาะก็จะมีพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะเขาจะมี terrace ของโครงสร้างตัวบ้านออกมาให้นิดนึง เราก็ทำต่อออกมานิดนึงเพื่อที่จะให้ฝนอะไม่ต้องสาดเฉอะแฉะกระเบื้องเรา
ครับ ไม่ให้กระเซ็นเข้าไป
ใช่
นะแล้วก็มีร่มเงาได้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ครับ ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ1.50 เมตร
1.50 เมตรจริงหรือเปล่า
จริง
นับยังไงมัวเปล่าไหน 9 9ที่ 9 9เนี่ย 1 1เมตร
ค ร่าวๆได้นะพี่อันนี้คือก้าวละ1 เมตรแล้วตรงนี้มันไม่ถึงเก้า
นิดเดียวไม่ถึงเต็ม
ใช่
9ก็ประมาณ1.50 เมตร
ค่ะ
ไม่ควรเกินเท่าไหร่ดีกว่า
กรณีที่เป็นแขนค้ำโครงหลังคาแขนค้ำไม่ตั้งเสา
อือฮึ
ระยะยื่นไม่เกิน2.30 เมตร
ไม่ควรเกิน2.30 เมตรนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันมีผลต่อเรื่องน้ำหนัก
ใช่ก็คือของ CN เนี่ยโครงสร้างเราเนี่ยคือเหล็กใหญ่เหล็กเบิ้ลอยู่แล้วในเรื่องของโครงสร้างที่ต้องการ
อืม
modern
อือฮึ
ต้องการโครงสร้างเหล็กใหญ่อะไรเงี้ยมันอยู่ในเรื่องน้ำหนักที่เราคำนวณไว้แล้วว่า
อือฮึ อือฮึ
ของเราอ่ะไม่ควรเกิน2.30 เมตร
และอีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าตรงเนี้ย ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับมันใช้ได้เต็มพื้นที่คุณนกเดินได้สะดวกสบายมากเลย
ใช่
ข้อดี
กรณีที่เป็นตัว L ส่วนมากตรงนี้จะใช้เป็นเท้าแขนเนื่องจากว่า
อือฮึ อ๋อนี่ อือฮึ
เขาจะใช้พื้นที่ด้านหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเดินโฟดูสวนหรือเดินเล่นเนี่ยก็จะไม่มีเสาตรงนี้เกะกะเพราะว่าจะใช้เป็นแขนแทน
ไม่เกะกะ อย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
อุ้ยนี้ดีนะครับก็คือแขนค้ำนะครับแล้วก็ยึดกับตัวบ้าน
ใช่
นะก็ดีนะครับเนี่ย
หลังน้ำไปออกโน่นไม่แฉะแล้ว
รางน้ำหนองใช่ถือว่ามีพื้นที่ใช้พื้นที่เขาเรียกว่าฟังก์ชันการใช้งานได้จริง
ค่ะ ใช่ ใช่
นะครับตอบโจทย์นะครับแล้วก็ไม่มีเสาไม่ต้องมาลงเสานะครับไม่เปลืองนะครับไม่เปลือง
ใช่ กรณีลูกค้าที่ทำหน้าเต็มเท่านั้นที่จะมีเสา3ต้น
อ๋อที่เป็นเต็มๆเลยนะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าระยะยื่นเขาเกิน
อ่าฮะ อ่าฮะ เอาอย่างนี้และบ้านหลังนี้นะครับไม่ได้เป็นแค่หลังเดียวเป็นดูโอแพ็คคู่
ใช่
ต้องบอกว่าเป็นดูโอแพ็คคู่หลังคาดูโอ
ลูกค้ามีสองหลัง
นะครับเป็นสองหลังก็คือเหมือนเป็นบ้านพี่บ้านน้องกันนะเดี๋ยวเดินตามมาดูกันเห็นไหม
อันนี้เปิดรั้วไปหลังที่สองเลย
สะดวกนะครับ ครับ อันนี้หลังคาเราด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะทำทีเดียวสองหลัง
โอ้โหตกใจฮะเดี๋ยวเนี่ยข้ามมาไม่ใช่หลังคาเรา
ค่ะ ก็คือจะเป็นแพ็กเกจที่เหมือนกัน
อือหือ
แผ่นไวนิลเหมือนกันโครงสร้างเหมือนกันเลือกเสาแต่งที่เหมือนกัน
อือหือ คือเหมือนกันหลังนู้นเลยแต่คือฝั่งนี้มาทำถ้าเป็นถ้ามองไปก็นี่ด้านซ้ายอันนี้ก็ฝั่งจอดรถด้านขวา
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ครับอย่างเงี้ยดีนะครับก็คือทำทีเดียวแล้วได้เหมือนกันเลย
ใช่อันนี้คือแบบจัดปาร์ตี้มา
ใช่ก็เรียกว่าจอยกันบ้านพ่อบ้านแม่นะครับก็มันจอยกันได้เลย
ใช่ ก็คือจะเหมือนกันหมด
เดี๋ยว
โครงสร้างเข็ม
ใช่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยสเปคเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างนี้ดีกว่าครับถ้าแบบนี้ทั้งสองหลัง นานไหมฮะการทำงาน
ประมาณ5 วัน
หลังละ5 วันหรือ2หลัง
5 วันไม่เกิน7 วันนะพี่
เอาตีสักอาทิตย์หนึ่ง 2หลัง
สองหลังอ่ะ ใช่
7 วัน
ไม่ถึงอ่ะไม่เกิน
ไวไปไหน
อาจจะเป็น5เป็น6อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ไวไปไหนครับ ไวไปไหน เร็วมากนะเร็วมากผมว่าเร็วมากนะครับนี่ถือว่าดีนะครับก็ใครที่
ค่ะ
อยากจะทำบ้านทีเดียวแล้วมาจบเลยนะครับมาทำพร้อมกันเลยแล้วก็นัดทีมช่างมาได้เลย
ค่ะ
นะครับอ่ะอย่างนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าราคาประมาณเท่าไหร่
ได้
นะ ไปเดี๋ยวกลับไปกินข้าวบ้านนู้นก่อนนะ นี่ถือว่าเป็นบ้านที่เป็นหลังคาดูโอแพ็คคู่เลย
ค่ะ
นะครับเป็น เขาเรียกบ้านพี่บ้านน้อง
ค่ะ
มาถึงที่ทุกคนรอคอยดีกว่าครับ
ค่ะ
งบประมาณกับค่าใช้จ่ายครับ
คร่าวๆนะคะที่พาเดินชมโรงรถบวกเทเลสอยู่ที่ประมาณ20 ตารางเมตร
ครับผม
วัสดุมุงใช้เป็นแผ่นไวนิลท้องเรียบ
ครับ
ลงเข็ม6 เมตร2 หลุมเสาแต่ง2 ต้น จบแบบนี้เลย 70,000 บาท
70,000 บาทเองเหรอครับ
ค่ะ
แบบนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ไซส์บิ๊กเบิ้มแบบนี้
สวยๆแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
หลังละ 70,000 นะไม่ใช่ 2หลัง
ใช่ค่ะ
70,000 หลังละ 70,000 ก็คือนี่คือ
ใช่
70,000 บาทได้ครบได้เข็มได้สีได้อะไรแบบนี้ไปเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ไม่บวกเพิ่ม
ไม่บวกเพิ่ม
นี่แหละครับโอ้โหเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับกับเงินเพียงแค่ 70,000 บาทเท่านั้น
ค่ะ
ได้ไวนิลท้องเรียบด้วย
ไวนิลที่คงทนแน่นอน
โอ้ แน่นอนนะครับอ่ะสำหรับใครที่อยากได้แบบนี้บ้างติดต่อที่ไหนอย่างไร
ค่ะ ติดตามผลงานเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook CN Roof รับทำหลังคาค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือจะเป็น ID ละจะเป็นทาง Line ID จะเป็น
ครับผม
@cnroof ค่ะ
@cnroof นะครับอย่าไปผิดไลน์นะครับมาที่ @cnroof ครับจะได้เจอกับทีมงานเราอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของบ้านใจดีนะฮะอนุญาตให้เรามาถ่ายทำด้วยนะครับก่อนจากกันไปครับพูดเหมือนเช่นเคยครับเลือกสิ่งที่ใช่ในสไตล์ที่คุณชอบแล้ว
ค่ะ
CNroof จะทำในสิ่งที่คุณฝันครับเพื่อให้บ้านเป็นบ้านที่น่าอยู่อย่างแท้จริงครับส่วน
ค่ะ
EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ไปเล่นบ้านนู้นต่อดีกว่า ชอบอ่ะมันเดินทะลุได้ด้วยอ่ะ